ขณะนี้เรากำลังเดินขึ้นผาหล่มสักค่ะ ผ่านมาหลายน้ำตกค่ะ แต่ด้วยเวลากันและสังขาร <laughs> เลยไม่ไหวค่ะ เนี่ยบรรยากาศภูกระดึง กำลังเดินขึ้นผา ไม่มีเสียงตอบรับ เดินด้วยความเหนื่อยล้า ทุกคนตั้งหน้าตั้งตาที่จะไปถึงที่หมาย
อย่างก็ยังไม่ถึงที่
พูดมากที่เหนื่อย
ลมเข้าปากค่ะเหนื่อย อีกสี่กว่ากิโลนะคะ สี่กิโลกว่าไม่ใช่สี่กว่ากิโล
นี่ แมลง
ปืนอ้วน
เพลงเอาปืนออกมาโชว์ดิ
ลืมบอกท่านผู้ชมแบบว่า ระหว่างทางมา <laughs> เราได้พกอาวุธ
ปืนเฉือนได้ มันคือปืน
เราได้พกอาวุธประจำกายมาคนละหนึ่งชิ้น
โชว์เดี๋ยวเพียงโชว์ที่กล้อง โชว์เลย
โอ้ย
นี่ค่ะชิ้นที่หนึ่งแบบแนว
ชิ้นที่สอง
ฉันจะสาวอยู่ไหน
เขาเรียกว่าปืนยาวค่ะ
ย่ามย่ามเหมือนแบบว่านี่เลยนะพวกพัน
อันดอยย่ามโดเรมอนนะคะย่ามมันเนกประสงค์ค่ะเดี๋ยวดูนะคะ
มันอยู่ไหนแล้ว
ต่อไป เป็นอาวุธชิ้นที่สองนะคะ อ่าน้องเพลง เป้านี่ค่ะ
น้อง มันแค่นี้ละ
พกมากี่อันคะเนี่ย
สาม
สามอันโห
ไม่รู้ว่าอีกอัน
อันสุดท้ายปืนปากกาค่ะ
ขนาด
ไม่รู้ว่าอีกอันนี้หายไปไหน
กางเกงเปล่า เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยนะคะ
แต่สู้ค่ะ
สู้ค่ะ
อันที่สามหาย
อาวุธหายแจ้งความ ไม่มีแรงแล้วค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราพบกันอีกครั้งหนึ่งที่ ผา
สมศักดิ์
หล่มสัก
หล่มสักค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
นึกไม่ออกก็ผา